สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดวงเด่นเตียววิเศษ เจ้าของไร่เตียวิเศษค่ะ ที่นี่คืออำเภอเกาะพะงันค่ะทำไมนะคะดิฉันถึงได้มาทำไร่ เกษตรอินทรีย์นะคะ ด้วยความชอบส่วนตัวแล้วส่วนหนึ่งนะคะ อยากเดินตามรอยในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ อยากทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ โชคดีก็คือภาครัฐนะคะ ให้การสนับสนุนนะคะ มาเมื่อปีที่แล้วเราได้ทำโคกหนองนาโมเดลนะคะ ปรับสภาพพื้นที่ของเราให้สมบูรณ์แบบในการที่เราจะปลูกข้าวแล้วก็ถมพื้นที่นะคะ ให้เป็นโคกสำหรับปลูกผัก ในไร่ของเรานะคะจะมี Organic shop นะคะที่ขายผลิตภัณฑ์นะคะของกลุ่มและของชุมชนโอท็อปนะคะ แล้วเข้าไปทางด้านในนะคะ เราจะมี ฐานเรียนรู้ที่เป็นเตาเผาถ่านชีวมวลนะคะ ผลิตน้ำส้มควันไม้นะคะ แล้วก็มีการกลั่นน้ำมันตะไคร้หอมนะคะ แล้วเราก็ยังทำน้ำหมักผลไม้สดไว้สำหรับทำผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วเข้าไปข้างในอีกเราก็มีการเลี้ยงปลานะคะ ก็จะมีปลาพวง ปลาสวาย ปลาสลิด ปลาช่อน ปลาหมอ ปลาดุก แล้วมีฐาน เล้าไก่อารมณ์ดีนะคะ เราเลี้ยงไก่แบบออร์แกนิกอะค่ะ ให้อาหารที่เป็นออร์แกนิก 80% นะคะ แล้วเป็นมีอาหารสำเร็จรูป 20% ค่ะ ไก่ที่นี่เราเลี้ยงไก่แบบอินทรีย์อะค่ะ เราใช้ตัวน้ำส้มพันไม้ผสมน้ำให้เขากินช่วยเรื่องท้องไม่เสีย ขี้ไม่เหม็น ไข่ไม่มีกลิ่นคาว แล้วก็น้ำส้มพันไม้ยังช่วยลดคอเลสเตอรอลในไข่ได้อีก ตอนนี้เราขายไข่ฟองละ 6 บาท เราได้กำไรอยู่ประมาณ 3 บาทกว่าถึง 4 บาทนะคะ เพราะว่าเราเน้นที่อาหารที่เป็นออร์แกนิกที่เป็นผักกับผลไม้ 80% เวลาออกมาอย่างแรกที่เขาจะกินก็คือ watercress ใช่ ส่วนผักตบเขาก็ได้กินช่วงเช้าช่วงบ่ายอยู่แล้ว ได้กินเต็มที่
แต่นี่คือของอร่อย
ใช่ อันนี้เป็นอาหารว่างของเขา แล้วก็มี หยวกกล้วยบดด้วย ผสมน้ำหมักชีวภาพ เราจะมีต้นทุนค่าใช้จ่าย ถูกลงต่อวันค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 140ถึง160 ฟองค่ะ เพราะว่าไก่ถ้าพออายุเยอะแล้วเขาจะไข่บ้างไม่ไข่บ้าง แต่เราจะมีไข่ขายทั้งปี แตกต่างจากไก่ที่เขาเลี้ยงแบบกรงตับ คือโละก็คือโละเลย แต่เนี่ยเขาจะให้ไข่ตลอด อันนี้เป็นผักสวนครัวค่ะ ที่เราปลูกก็จะมี มะเขือยาวนะคะมะเขือยาวมะเขือยักษ์กัมพูชา แล้วก็เป็น watercress แล้วก็เป็นผักขมค่ะมะละกออะไรอย่างนี้ค่ะ เราได้ผลผลิตมานะคะเราก็มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นะคะตัวนี้เป็นชาตะไคร้นะคะเป็นชาตะไคร้เป็น ชาใบเตยนะคะตัวนี้คือเป็นน้ำตะไคร้หอมที่เรากลั่นนะคะ ลูกค้าจะซื้อหรือมากเอาไปผสมนะคะกับตัว น้ำหมักชีวภาพนะคะแล้วก็ตัวน้ำส้มพันไม้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างมือที่เราได้จากตัว เป็นส่วนผสม ของน้ำหมักผลไม้สดอะค่ะจุดเด่นเลยเราตั้งแต่เราซื้อตะไคร้จากกลุ่มแล้วก็ชุมชนนะคะเราแนะนำให้กลุ่มและชุมชนปลูกตะไคร้นะคะมาขายเราจนเรากลั่นมาเป็นน้ำตะไคร้กับน้ำมันตะไคร้มาแปรรูปออกมาเป็น ตัวกำยานนะคะกำยานนี้เราใช้ตัวเนื้อไม้บดผสมน้ำตะไคร้นะคะแล้วก็ถ่านบดชีวมวลนะคะใส่บล็อกที่นี่จะแตกต่างจากที่อื่นคือลักษณะเหมือนปีโป้เพราะเราใช้พิมพ์ปีโป้ค่ะไอเดียมาจาก เด็กๆที่มาทัศนศึกษาแล้วเขาอยากกินปีโป้ตัวนี้มี2กลิ่น จริงๆแล้วคือเราชอบตรงนี้เราทำตรงนี้มา13ปีแล้วค่ะนะคะเราตั้งใจว่าเราอยากให้ตรงนี้ค่ะเป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับให้เด็กๆทัศนศึกษานะคะแล้วก็เป็น สถานที่ฝึกงานนะคะปกติแล้วนะคะที่นี่ค่ะเราจะมีลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติส่วนใหญ่นะคะเขานิยมชมชอบอะไรที่เป็นออร์แกนิกนะคะแล้วก็รักสุขภาพนะคะมีการบอกต่อทำให้ไร่ของเราไร่เตียวิเศษนะคะเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปมากขึ้นนะคะแชร์ไปในกลุ่มต่างๆนะคะเพื่อให้ลูกค้าแล้วก็บุคคลทั่วไปได้รู้จักเรามากขึ้นนะคะข้อดีของชาวต่างชาติคือเวลาเขารู้ว่าที่ไหนดีเขาจะบอกต่อๆกันไปนะคะนอกจากคนในพื้นที่เองนะคะหรือทางด้านจุฬาแล้วเราอยากให้คนจากที่อื่นนะคะที่สนใจนะคะมาเรียนรู้กับเราได้นะคะเรายินดีนะคะทั้งให้ทั้งความรู้นะคะแล้วก็ต้องการที่พักเราก็ยินดีค่ะเพราะว่าเราถือว่าเราตั้งใจแล้วที่จะทำเพื่อเผยแพร่ความรู้นะคะให้กับทุกคนค่ะ